สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ เราก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วเนาะก็จะพูดถึงเรื่องไก่ชนสายพันธุ์พม่ากันนะครับ ว่ารูปร่างลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สำหรับไก่สายพันธุ์พม่านะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์จากทางเหนือนะครับ หรือจากทางชายแดนพม่าเรานะครับ ก็ไก่สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนาะ ก็ไก่สายพันธุ์พม่าเนี่ยจุดเด่นๆมันเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือน ตัวจะเล็กคล้ายๆไก่แจ้หรือไก่อูบ้านเรานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ว่าลักษณะของไก่พม่าหน้าตาเป็นแบบไหนกัน อันดับแรกเราจะมาไล่สรีระของมันกันก่อนเลยนะครับ เราสังเกตที่หัวมันนะครับ หัวมันเนี่ยหงอนมันจะเป็นไก่หงอนเดนะครับ ส่วนใหญ่พม่านะ ไก่พม่าจะเป็นหงอนเด หน้าเรียวดูฉลาด คอไม่ใหญ่มาก หัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ เวลาเราจับเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่จับทรงอย่างกับจับลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็บางสายพันธุ์ก็จะจับได้ยาวๆหน่อย แต่มันจะไม่จับยาวเหมือนกับลูกมะละกอนะครับ ต้องพูดแบบนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือไก่พม่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไก่แข้งกลมนะครับ แข้งกลมเรียวเงา เกล็ดกับแข้งจะกลมเรียวเงา แล้วก็ข้อสำคัญคือเล็บดำตอดำนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์พม่าเนาะ แล้วก็ รูปร่างลักษณะพม่าเนี่ยเป็นอกตั้งหางกระดกนะครับหน้าจะหล่อเป็นหงอนนาคราชนะครับ ก็ลักษณะเชิงชนเนี่ย ก็จะเป็นไก่ที่ยืนนะครับ ยืนเป็นโยกถอดถอยนะครับ ประมาณนี้เนาะโยกถอดถอยยืนหนีปีกหนีคอประมาณนี้เป็นม้าล่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ ไก่พม่าเนี่ยเวทของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ2โล5นะครับถึง พูดผิดนะครับ ประมาณโล5ถึง2โล5นะครับ ประมาณนี้เนาะจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ ถ้าพม่าตัวที่ใหญ่ไปกว่านี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลูกผสมนะครับ ลูกผสมไก่ไทยหรือผสม ง่อนเข้าไป หรือผสมสายพันธุ์อื่นๆเข้าไปนะครับ ก็ สำหรับ ไก่สายพันธุ์พม่าก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จุดเด่นๆผมก็พูดกันไปแล้วว่าเป็นไก่จับลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของพม่าเลยก็คือเป็นไก่แผลครับ แผลดีครับ ขึ้นไม่กี่ทีก็แผลก็เกิดเป็นไก่แผลดีครับพวกนี้ เดี๋ยวยังไง EP นี้ก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ